ด้านสสพรรคเพื่อไทยก็ยังคงยืนยันเดินหน้าลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสามต่อไปนะคะโดยไม่จำเป็นต้องฟังคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญค่ะขณะที่ทางด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็ให้ฉายาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าตุลาการดิคชันนารีหลังจากมีการอ้างรัฐธรรมนูญฉบับภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ กรณีที่นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำรัฐธรรมนูญฉบับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษออกมายืนยันว่าประชาชนทั่วไปก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ได้นั้นนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเห็นว่าไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับมาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยใช้พจนานุกรมตัดสินให้นายสมัครสุนทรเวชขาดคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วแต่คราวนี้ถือว่าโกอินเตอร์เพราะมีการเปิดดิกชันนารีมาประกอบการวินิจฉัยแต่ประเทศไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษจึงขอตั้งฉายาให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าตุลาการดิกชันนารี ด้านนายก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยรู้สึกผิดหวังกับการแถลงข่าวของประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าฝ่ายตุลาการแทรกแซงอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่และการรับคำร้องถูกต้องตามขั้นตอนด้วยหรือไม่โดยเรียกร้องไปยังประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะให้ทบทวนบทบาทหน้าที่ไม่ควรใช้วิธีแบบศรีธนญชัยและนำองค์กรศาลรัฐธรรมนูญไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่เช่นนั้นประชาชนอาจยื่นคำร้องให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญได้นอกจากนี้ยังยืนยันด้วยนะคะว่าส่วนตัวจะเดินหน้าลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามตามกลไกของรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ต่อไป
ขอกราบเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญและก็ เครือข่ายรวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับว่า เรื่องรัฐธรรมนูญ ยังไงพวกผมก็ไม่ยอมเป็นอันขาด อะไรต้องเกิดขึ้นกับประเทศนี้พวกผมก็จะไม่ยอมเป็นอันขาด ถ้าท่านจะทำให้ประเทศนี้พังด้วยน้ำมือของท่าน ก็ไม่เป็นไรจะพังไปด้วยกัน แต่จะไม่มีวันถอยเป็นอันขาด ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ พวกผมเองจะใช้กลไก ที่พวกผมมี ในบทบาทหน้าที่ที่ผมมีในการยืนหยัดต่อสู้เพื่อความถูกต้องของประเทศนี้ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านกลับไปคิดนะครับ ถ้ายังรักประเทศนี้ ตามที่ท่านพร่ำพูดมาตลอดเวลาก็ขอให้กลับไปทบทวนบทบาทตัวเองดูนะครับ ท่านก็ฝากกลับไปตรงนี้นะครับ ส่วนกรณีที่ขู่มาว่าถ้าเกิดพวกผมลงมติรับรัฐธรรมนูญวาระสามแล้ว ถ้ามีคนร้องให้ยุบพรรคก็อาจจะถูกยุบพรรคได้ ผมก็บอกท่านนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกยุบได้เหมือนกัน อย่าคิดว่าท่านถูกยุบไม่ได้ ถ้าท่านใช้อำนาจในทางที่ผิด พวกผมเป็นผู้ออกกฎหมาย พวกผมสามารถทำ กฎหมายในการยุบศาลรัฐธรรมนูญได้เช่นกัน
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นายบุญยอดสุขถิ่นไทยสสบัญชีรายชื่อและนายวัชระเพชรทองสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ว่ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องการลงมติวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยนำโดยพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยประธานสสพรรคเพื่อไทยและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีจะขออภิปรายและลงมติซึ่งหากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและผู้ร่วมลงมติต้องรับผิดชอบเพราะเป็นการกระทำในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ชะลอการลงมติวาระสามออกไปก่อนซึ่งพรรคประชาธิปัตย์จะรอดูท่าทีในวันพรุ่งนี้หากมีการให้ลงมติจริงจะ walk out ไม่ร่วมประชุมด้วยทันที สำหรับระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นอกจากจะมีวาระการพิจารณาข้อตกลงระหว่างประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วยังมีวาระที่ประธานต้องแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบเรื่องคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญกรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องให้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ด้วย